เช้าวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2567 ซันดาฟาร์มได้มาเยี่ยมเยียนพี่จันทนา ที่บ้านพี่จันที่ภูผาม่านครับ ตรงนี้คือเป็นที่ดินกี่ไร่นะพี่
96 ไร่
ที่ดินของพี่จัน96 ไร่นะครับ กับควายกี่ชีวิตพี่
22
ควาย 22 ชีวิต
แล้วก็วัวสอง
วัว2ชีวิตครับมาพี่น้องดูครับ วัวหรือกวางกวางนะเหมือนกวางเลย <laughs>
บ้านไม้ยูคา
นี่ครับบ้านของพี่จัน
ไม้ยูคาทั้งนั้นเลย
เป็นบ้านต่างอากาศ <coughs> สนิทกันแหละ ขณะนี้ที่เรามานี่ประมาณ10 นาฬิกา แดดเปรี้ยงๆแต่ว่าเรายืนตากแดดไม่รู้สึกว่าร้อน นะครับ มันเย็นอากาศเย็น น้ำตรงนี้มีให้ควายกินได้ทั้งปีครับ เป็นแหล่งน้ำสะอาด นะครับ เป็นแหล่งน้ำสะอาด มีปลาธรรมชาติ น้ำนี้ไหลมาจากภูผาม่านนะครับ น้ำนี้ไหลมาจากภูผาม่าน เปิน
ซีซักเป็น
มี
สิ่งของ
คนจากประโคนชัยก็มาด้วยนะครับ พี่น้องคุ้นหน้าไหมครับ เด็ก ผู้หญิงสวยๆคนนี้คนประโคนชัย กลับมากับผู้ชายหล่อๆเนี่ย <laughs> นี่ก็คนขับรถซันดาฟาร์มครับนี่ คนขับรถที่สวยที่สุดในโลกแล้ว
เขาบอกไปสวนกับลงบ่อแหละ
<laughs> พี่จันเชิญ FC นะครับ ใครอยากจะมาพักต่างอากาศ มาที่ไร่พี่จันได้เลย กับบรรยากาศภูผาม่านที่ โอบล้อมไปด้วยภูเขา เย็นสวยมากครับ เย็นสวย
ถ้าตอนเย็น ตอนเย็นเนี่ย
มิสเตอร์พรบอกว่า
มาปิกนิก
ตอนเย็นๆที่นี่บรรยากาศดีมาก มีเป็ดด้วยปิว ปิว นั่นนะเป็นน้ำลอยอยู่นะ เป็ดผี
Fishing. Very nice fishing on the morning.
Have big fish?
Yes.
Have what fish?
I told you.
Oh, you don't know name?
Nature.
Big.
มา ปิกนิกได้เลย
Oh, very good. Big fish นะ
Yeah.
โอ้ ปิว มิสเตอร์พอบอกว่ามีปลาตัวใหญ่ๆด้วย
ใช่ปลาดุกปลาดุกนามีแต่ตัวใหญ่ๆปลาดุกปลาช่อน
อ๋อ
เอามาปล่อยเหรอคะ
ปลาหมอ มันมาอยู่ธรรมชาติตั้งแต่
มันมาจากธรรมชาติ
อันนี้สัตว์ธรรมชาติเหรอ
มัน
อันนี้พี่ขุดหรือเปล่าคะ
เป็นร่องแต่พี่เอาแมคโครมาทำเอา
อ๋อ
มันเป็นร่อง
มันก็มาจากนู่น
น้ำไหลลงมาจากเขา
แล้วก็ไม่เคยได้มาเอาขึ้นแล้วเอาไม่เป็นกินตรงนี้
พี่จันก็เลยเอาแมคโครมาขยาย
ถ้าให้อาจารย์อยู่นี่ปลาก็หมดบ่อแล้ว
คนลึกไหม
ไม่หมดหรอก
ค่ะ
คนลึกไหม
ไม่เหลือ
นี่
ตรงนี้ประมาณ2 เมตร ตรงโน้นลึกประมาณ7 เมตร
แผนของสองตายายนะครับสองตายายเนี่ยก็ เขาวางแผนว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่ตอน
ดีแล้ว
ปลายบ้านปลายชีวิต
ปลูกบ้านสบายเลย
มิสเตอร์พรบอกว่าอีก3 ปี3 ปีมิสเตอร์พรจะกลับมาจากเยอรมัน
กุ้งปล่อยเยอะนะ
จะมาอยู่ไทยครับ นี่
แซวเป็นหรอ ออกไม่ได้กลับไม่ได้ เอาเชือกผูกเรือไปด้วยนะ
จะได้ลากกลับเนี่ย
เวลาจะเข้าจะได้ลากเอา
มีเรือมีล่องเรือหารักด้วย ไม่เอาอาม่าลงมาด้วยไป
เขาบอกให้เกียรติขึ้นลง เลยนั่งอยู่บนรถ
เขามีควายเขาเย้ยฟ้าท้าดินด้วย ไอ้กล้อง นู่นน่ะควายตัวนั้นเขาเย้ยฟ้าท้าดินเห็นไหม อีกข้างหนึ่งชี้ลงดินอีกข้างชี้ขึ้นฟ้า เห็นป่ะกล้อง มายังไงไม่สังเกตควายสังเกตวัวเขาเลย
ตัวเขาอุ้มบาท
ไม่มีอุ้มบาแล้วน่ะเย้ยฟ้าท้าดินนะเดิน สุดยอดบรรยากาศเลยครับที่นี่
แต่อ้วนๆเนาะ
ควายอ้วน
ควายอ้วน
ก็เนี่ยเขาเปิดสปริ
กินหญ้าแห้งก็ยังอ้วน
งเกอร์ให้ควายกินหญ้าเนี่ย
ห้องน้ำอยู่ไหนนะ มีอะไรด้วยกลัวมาปิกนิก
เดี๋ยวมารอบหน้าเรามานอนที่นี่ดีกว่ามั้ง ครับปิ๋ว มารอบหน้าเรามานอนตรงนี้ไหวฮะ
จะได้ไหวเหรอ จะได้ไหวเหรอ
ไม่เราเต็นท์มากางนอนเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า
อาจารย์เดินไม่ได้อาจารย์ก็นอนชั้นล่างมีตั้ง 3 ชั้น
ใช่ถูก ก็เนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
อาจารย์มีชั้นบนด้วย
ฮะ
นู่นนอนได้ข้างบนด้วยนู่น
เหรอ
ทำไม
เออ
ชั้นบนก็ได้เนี่ย มีสอง
เดี๋ยวปีหน้าพ
นอนได้สองชั้นนอนข้างบน
รเดี๋ยวปีหน้าเรานัดมาแคมปิ้งกันที่นี่ดีกว่า
ผมเอาเต็นท์มากางดีกว่า
เออปีหน้ารอหนาวหนาว
เอาเต็นท์มากางดีกว่า
ใช่ ข้างบนนั้นเรา
วิ่งไปดูข้างบน
ข้างบนนั้นเราสละสิทธิ์ละ
ไม้มันไม่ดก
ใคร
จองข้างล่าง
เราจองที่ลานกว้างนู่นดีกว่า
เราจอยลานนี่เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวเรา
ใครหาปลาเป็นอ่ะ
ไม่อาจารย์ขึ้นได้ครับนี่อาจารย์นั่งนี่แล้วก็มานี่ได้
ไม่อาจารย์
ของชั้นเหรอคะได้สองนึกว่ามีแค่ตรงนี้
เขายังมีต่อดาดฟ้าขึ้นไปอีกนะ
ต้องเต็นท์
ฮะ
เต็นท์กลาง
เออ
แต่หน้ายุงจะไม่มีมั้ง
ไม่มี
นั่งขึ้นเนี่ยนะ
เดี๋ยวปีหน้าเราเปลี่ยนบรรยากาศมากางเต็นท์นะปีนะ มาทำมาแคมป์มาทำกินกันวันนี้ดีกว่า
ข้างนั่งนะ
นอนข้างล่างมันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งที่บนข้างบนดีกว่า
ก้าวขึ้นไป
เนี่ยบรรยากาศควายเล่นน้ำควายอ้วนตับเลยนะครับพี่น้องควายไม่ผอมนะ ควายพี่จันนี่อ้วนมาก
ไอ้ตรงอันนี้ก็เที่ยว
ตอนนี้ บรรยากาศเราเริ่มบรรเจิดแล้วครับ
มีครัว
นะ มีครัวอะไรเรียบร้อยห้องน้ำก็มี
ขึ้นไปชั้นบนสิลูก
นะมีชั้นบนด้วย เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูชั้นบนบ้านพี่จันทร์
แม่ยังไป
เย่ครับ นี่เป็นแปลงหญ้านะ เป็นแปลงหญ้าที่เขา สปริงเกอร์จากน้ำปั๊มน้ำจากธรรมชาติเมื่อกี้ขึ้นมา โน่นครับเป็นแท้งน้ำ โอ้เดี๋ยว นี่ครับเป็นแท้งน้ำ เขาสูบน้ำจาก บ่อนั้นขึ้นมาเก็บ
พบย่าแล้วควาย มานอน
ก็มี ระเบียงรอบ ไว้ดูสัตว์ไปดูควาย
น้ำ
เอ้ยอย่างนี้สัตว์ป่าลงมาไหมพี่จัน มีสัตว์ป่าลงมาไหม
มีค่ะ
เป็นประเภทอะไร
มีกระต่ายมีไก่ป่า
อ๋อ
มีหมูป่า
หมูป่าก็เคยลงมา
มา
อ๋อ
ก็ได้หมูป่าเข้ามาให้
มี
สองครั้งพี่ก็ยังไม่กิน
อ๋อ
ว่า
มันลงมา
ก็กินบ่อย
มันลงมาเนี่ยนะ
ค่ะ
อืมครับ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะพี่ที่นี่
ตรงนั้นก็ ป่าเห็ด เห็ดละโงกเห็ด ตะไคร้แล้วก็เห็ดเผาะก็มีน่ะเวลาหน้าเห็ดก็ไปหา
เวลาหน้าเห็ดหน้าเห็ดใช่ไหม
แล้วก็ผักหวาน เนี่ยตรงนั้น
เดี๋ยวเราวางแผนใหม่ปีหน้าพี่ปีหน้าเดี๋ยว
ผักหวานป่า ผักหวานป่า
พี่จัน
ค่ะ
เดี๋ยวเราวางแผนดีๆปีหน้าเดือนธันวามาแคมปิ้งที่นี่ดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวผมล็อกในตารางท่องเที่ยวผมก่อน เดี๋ยวเกณฑ์มาให้หมดเลยพวก จอมลุยทั้งหลายนะ
มาล้อม เต้นรอบกองไฟ
ไอ้ต้องหนึ่งไอ้หนู
เสียหนูมาเต้นรอบกองไฟ
เสียหนูไอ้ต้องไอ้พร ไอ้ก้อง เฮียประสิทธิ์ด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเกณฑ์มากางเต็นท์กัน บรรยากาศนะครับพี่น้องปีหน้า ไม่ใช่ปีหน้าครับปีนี้แหละเดือนธันวา พี่น้องใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแคมปิ้ง ไล่พี่จันทนา ภูผาม่านนะครับนะภูผาม่าน จองกันมาได้เลยครับ <laughs> เราไม่มีค่าใช้จ่ายเราขับรถมาเที่ยวกันครับที่จอดรถกว้างขวางครับ นู่นในน้ำนู่นมีเป็ดว่ายนะครับเป็ดผีเป็ดป่า โอ้เห็นธรรมชาติแล้วชอบมากหนที่แล้วผมมาครั้งหนึ่งมันเป็นฝนตกพอดีได้ถ่ายนิดๆหน่อยๆครับ ในเที่ยวนี้ได้ถ่ายให้พี่น้องดูบริเวณโดยรอบเลยครับได้ถ่ายหมด ที่เนื้อที่96ไร่นี้ไม่ธรรมดานะครับ เนื้อที่96ไร่แล้วติดเขา นี่ถ้า ต่อไปก็ ถ้าพี่จันมีคนช่วยเลี้ยงเนี่ยควายปล่อยขึ้นไปบนป่านู้นได้เลยนะ
ต้องมีต้นไม้ใหญ่
สบายเลย หาพี่จัน
มะพร้าวไว้ไม่มีคนรดน้ำ เวลาเราไป
แต่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการนั่งคุยกัน
เขาขายป่า
ตรงนี้มีพื้นที่ที่จะนั่งคุยนั่งกินข้าวมีห้องครัวเรียบร้อยนะครับ
เอาเหรอ
เนี่ยเรามากางเต็นท์แคมปิ้งกัน ซื้อ
ทำงานไฟฟ้า
อาหารประเภทปิ้งย่างมาทำนะน่าสนุกครับ หัวหมูก็ได้หรือปลาตัวใหญ่ๆมาย่างก็ได้ โอเคเลยเนี่ยเดือนธันวา ปี67เป็นเรื่องแน่ ผมมาบ้านพี่จันนี่2
เขา
ครั้งแล้วนะครับมา2 ครั้งแล้ว มาครั้งนี้ฟาร์มพี่จัน แข็งแรงมากทำได้ดีมากครับสมบูรณ์
เดินมีแรงเดินเนาะ
นะ
ชอบไปภูกระดึง
ไม่ไหวอ่ะเดิน
มิตรพอชวนไปภูกระดึงอ่ะ
เขา
ชอบไป
เคยไปภูกระดึง
อ๋อไปมาแล้วเดี๋ยวนี้จะมีนั่นแล้วที่กระเช้าหิ้วขึ้นแล้ว
Half hour we drive
เดิน
in the morning, 6 o'clock,
เดี๋ยวไปดูมะขามก่อน บ้านนี้มีแต
and 7 o'clock we start.
่
And then we go
ไม้ยูคานั่น
ห้องเบอร์ลมเย็นมาก
นี่ฝา
2 o'clock, 3 o'clock.
ซื้อแต่ฝาเซล่าไป
อันนี้ขนาดแดดร้อนๆยังไม่
Yes.
อืม
ร้อนเลย
ใช่
Go back direct.
หัวไม่กินดีค่ะ
No, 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 no. Sleeping?
ค่ะ
หัวไม่กินดี
นี่
Sleeping. I cannot back.
นะ
เจ้าของที่ครับเจ้าของที่
ใช่ป่ะ But the way you go down is easier.
มิสเตอร์พอลกับ
Yeah.
ป้าจัน
ยายจัน
<laughs> ยายจัน เจ๊จันเจ้าของที่
ก็เรียกย่าเรียกยายหมดแล้ว
เออเป็นย่าเป็นยายหมดแล้ว
อีหนูเรียกพี่มาสั่น
เอ๋ย
ไม่กล้าเรียกป่า
<laughs> เรียกยายเลย
อืม
<laughs> ต้องเรียกป้า
เรียกป้าเรียกยาย พี่ชอบเป็นยายอ่ะ เขาไม่ชอบให้เรียกพี่
เขาเรียกยายจัน
ชอบไปเรียกยาย มีมันขลังอ่ะเรียกยายจันเนี่ยมัน
Very
ขลัง
very nice Mr. Paul.
นี่คือพอ
I have very nice
Very nice. Very beautiful.
October, November and this December I come to here again.
Okay.
My group
Okay.
come to here for to camping.
Okay.
Yeah, we make cooking.
Okay. No problem.
Not
I have all the same.
sleep your home. I not sleep your home. I sleep here
นะ มาที่ไรก็จะนอนนี่เรา
next December.
ให้มานอนก็ไม่มาสักที
เอาจริงเอาจริงรอบนี้เอาจริงแล้ว
เอาจริงใช่ไหม
รอบนี้เอาจริงเออ ผม
สัญญาเป็นสายันนะ
ไม่ รอบก่อนน่ะเจ๊ปิ๋วยังไม่เคยขึ้นมาเจ๊ปิ๋วยังวาดภาพไม่ออก
ค่ะ
นี่เจ๊ปิ๋วมาเห็นอย่างนี้แล้วอืมอืม
ฝนมันตกรอบแล้วผิวรออยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเรามาทำต้มกะทิสายบัว
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ รอบนี้เจ๊ปิ๋วไม่เห็นแล้ว พักได้นะปิ๋วนะ
เย็นอ่ะ
สายบัวยาวยาว
เออ
เย็นแล้วนี่
อืม
เออพี่รอนเอามะพร้าวไปแวะเอามะพร้าวด้วย
โอเคครับพี่น้องเอาเก็บบรรยากาศมาฝากเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ